คือแบบสุดยอดอะทุกคนคือแบบเสียงแบบภูมิไม่คิดว่าเสียงมันจะดีขนาดอ่าแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับภูมิอีกเช่นเคยนะครับก็ตามคำขอนะครับจาก inbox ของทุกคนเลยนะครับว่า อัดกับมือถือเราสามารถซื้อไมค์ wireless หรือไมค์ไร้สายเนี่ยมาใช้ได้หรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆแล้วภูมิก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับไมค์ไร้สายบนมือถือนะครับส่วนมากก็ใช้เป็นไมค์ Boya ต่อตรงแบบนี้เลยนะครับก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าภูมิก็ไปสรรหามานะครับว่าไมค์ที่ไร้สายแบบไหนที่ใช้กับมือถือได้บ้างนะครับจนไปเจอรุ่นนี้ครับเป็นเจ้าไมค์ Boya ดับเบิลยู เอ็ม สี่ นะเป็น BY-WM สี่ PRO นะครับซึ่งมันก็มีสามตัวแบบนี้เลยก็คือมีตัวแม่ตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวไร้สายสองตัวที่เอาไปติดกับคนนะครับ นี่เลยซื้อมาแล้วนะครับก็สภาพมันก็จะประมาณนี้นะก็เป็นกล่อง กล่องเหมือนกระเป๋านะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้ออะไรนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ อัดเข้า ตัวไมค์เข้ามาข้างในนี้นะเปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็มีตัวแม่หนึ่งตัวตัวเชื่อมต่อตัวไร้สายที่เอาไปติดกับคนที่เราจะสัมภาษณ์อีกหนึ่งตัวนะครับ จริงๆภูมิก็ไม่เคยใช้นะครับเดี๋ยวก็วันนี้เราก็จะมาลองดูมาลองใช้ไปพร้อมๆกันว่าเสียงมันเป็นยังไงแล้วก็ใช้กับมือถือสำหรับคนที่ไม่รู้เลยแบบภูมิแล้วก็ทุกคนที่กำลังเข้ามาดูอยู่นะครับก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็สามารถใช้ง่ายยากแค่ไหนก็จะได้รู้ไปพร้อมกันเลยแล้ววันนี้ก็จะลองไปออกนอกสถานที่ด้วยว่ามันใช้เสียงได้ดีหรือเปล่านะครับ อ่ะตัวแรกนะครับเป็นตัวอันนี้คือคนขายก็แนะนำมานะครับตัวนี้ภูมิได้ราคามาประมาณ สองพัน กลางๆนะครับบวกลบโปรโมชั่นแล้วนะครับอันนี้จะเป็นตัวปล่อยสัญญาณนะครับก็คือตัวแม่มันนะครับตัวแม่สังเกตดูง่ายๆนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับเห็นไหมครับด้านข้างตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงนี้อ่ามันจะมีตัวบวกลบนะครับให้เรากดเพียงแค่เราเปิดอย่างนี้ปุ๊บให้ไฟมันติดตรงนี้ก็คือเปิดใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีรูเสียบเป็นนะครับ line out นะครับคือก็คือว่าเสียบเข้ากับมือถือนะครับส่วนอีกรูนึงที่เป็นรูหูฟังนะครับสำหรับตัวปล่อยสัญญาณนะครับก็คือเราสามารถมอนิเตอร์เสียงได้เลยนะครับเราสามารถมอนิเตอร์เสียงได้เลยก็คือเสียบหูฟังของผมใช้เป็นหูฟังของสมาร์ทโฟนธรรมดานะครับเสียบฟังได้เลยนะครับแล้วก็เขาก็จะให้ตัวหูฟังนี่นะครับแบบนี้ไร้สายมาเป็นคู่หนึ่งนะครับที่ใช้กับเจ้าสองตัวนี้นะครับนี่ก็สามารถเสียบไปนะครับเป็น ไมค์นะครับเสียบไมค์ไว้ก็สามารถเอาไปเหน็บไว้เราจะสัมภาษณ์ใครก็ไปเหน็บเขาไว้แล้วก็อันนี้ก็เอามาติดปกเสื้อเหมือน Boya ตัวนี้เลยนะครับก็ไร้สายนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับวิธีใช้ก็ ให้เราเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับมีปุ่ม on off นะครับเปิดปุ๊บให้เป็นไฟสีเขียวนะครับแล้วก็เราสามารถฟังมอนิเตอร์ก่อนที่จะเอาไปเสียบกับมือถือได้เลยนะครับก็คือใส่หูฟังแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดทั้งสองตัวแล้วก็กดหาสัญญาณก็คือตัวกดหาสัญญาณตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยนี่นี่เห็นไหมครับกดได้เราก็กดเสร็จแล้วก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นนะ นี่ฮะตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงฮัลโหลหนึ่งสองสามเนี่ยได้ยินเสียงที่เราพูดจากตัวนี้นะครับเข้ามาในมอนิเตอร์ตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับที่หูฟังเลยนะครับในระหว่างที่เรายังในระหว่างที่เรายังไม่เสียบเข้ากับมือถือนะครับเราก็สามารถฟังได้แบบนี้เลยนะครับเช็คได้ว่าติดหรือยังนะครับตัวนี้ติดหรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้งานด้านนอกดูนะครับว่าต่อแบบนี้แล้วเข้ากับมือถือเสียงจะได้ประมาณไหนแล้วก็ได้ไกลแค่ไหนนะครับเดี๋ยวภูมิออกไปข้างนอกภูมิจะใช้ตัวนี้ต่อเข้ากับตัวนี้กับมือถือของเราแล้วก็พูดเลยนะครับไปดูกันเลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เสียงก็มาจากไมค์ Boya แล้วนะครับนี่นะครับนี่เคาะๆเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือผมเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมต่อเข้ากับกับกับมือถือเราเลยนะครับ เป็นตัวแม่ของมัน ส่วนหูฟังตัวนี้เราสามารถมอนิเตอร์เสียงได้เลยนะครับ นี่ผมก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้พี่ชายผมเดินไปนะครับ ว่ามันจะได้ไกลแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวนะเอาละครับ ตอนนี้พี่ชายผมก็ถือไมค์อยู่นะครับ เสียงที่ได้ยินก็เป็นเสียงจากไมค์นะครับดูได้ยินเสียงผมด้วยโคตรดังเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่ชายผมพูดหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆนะอ่ะพี่ลองพูดแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ
โอเคหนึ่งสองสาม test อ่าทดลองเดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูว่าระยะมันจะได้ไกลแค่ไหนนะครับ ได้ยินไหมครับ อ่าโอเคหนึ่งสองสามทดสอบทดสอบ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเดินข้างหน้าหน่อยนะฮะ ระยะประมาณยี่สิบห้าเมตรนะตอนนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมเดินไปอีกนิดนึงฮะ ผมยังได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมฮะโอเคครับ โลหนึ่งสองโลหนึ่งสองสาม test test อ่าผมใกล้จะถึงหน้าปากซอยแล้วฮะอีกนิดนึง ครับ อ่าโอเคผมว่าระยะตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหกสิบเมตรแล้วครับ ยังได้ยินชัดไหมครับ อ่าโอเคนะครับผมระยะนี้น่าจะโอเคแล้วครับ
โคตรชัดเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไมค์ก็อยู่กับผมแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงผมนะ เพราะว่าพี่ชายผมถือไมค์ไปนะครับ ผมว่าผมเชื่อมต่อไปแค่ตัวเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เชื่อมต่อเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ
คือแบบสุดยอดอะทุกคนคือแบบเสียงแบบผมไม่คิดว่าเสียงมันจะดีขนาดนี้นะสำหรับไมค์ตัวราคาขนาดนี้นะครับได้ขนาดนี้มาคือเสียงดีมากไม่ว่าจะคือระยะไกลที่เดินออกไปก็ประมาณสักห้าสิบเมตรได้นะทุกคนเสียงก็ยังชัดอยู่นะครับยังมอนิเตอร์ได้ชัดมากแล้วก็อัดเสียงได้ชัดมากขึ้นนะครับคือจริงๆระยะทางระยะห่างคือตรงนั้นคือแบบ ประมาณสัก สิบเมตรยี่สิบเมตรนี่ก็พอเพียงกับการใช้งานแล้วนะทำหนังสั้นทำอะไรได้สบายเลยนะผมว่าคือเสียงมันเก็บรอบข้าง คือถ้าเอาติดกับเสื้อเรานะครับ คือมันจะเสียงรบกวนด้านด้านข้างของเรามันจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเข้ามาเลยนะ จะได้ยินเสียงเฉพาะคนพูดนะ อันนี้ค่อนข้างดีนะ ตัดตัดตัดเสียงรบกวนได้ดีมากนี่ผมชอบมากนะครับ ก็วิธีใช้ประมาณนี้นะครับ ที่เราออกไปด้านนอกเสียงได้ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ลองฟังพิจารณาดูนะครับสำหรับใครที่กำลังหานะครับสำหรับไมค์ไร้สายก็แนะนำตัวนี้ ค่อนข้างดีอ่ะคือชอบอ่ะ ต่อไปก็คงก็คงใช้บ่อยได้ใช้บ่อยแน่นอนนะครับนะเป็นไมค์ Boya BY-WM four Pro นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับมีคู่มือให้เราใช้นะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดจะให้ภูมิรีวิวทั้งหมดในเล่มมันก็คงใช้เวลาเป็นชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับอ่าก็ สำหรับคนที่ใช้ไม่เป็นอย่างภูมิ แล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาชมกับมุมดีดีทีวีด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ง่ายนะครับค่ะภูมิไม่เคยเห็นเลยก็ใช้ได้นะครับ ดูแต่รีวิวใน YouTube ของคนอื่นเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะซื้อมาใช้ ไม่คิดว่าเสียงจะดีขนาดนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแหละยังชอบอยู่เลยนะครับ ก็การรีวิวนะครับ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ สำหรับใครที่ติดขัดตรงไหนนะครับ อยากรู้ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากให้ภูมิทำคลิปรีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับภูมิจะสรรหามาให้นะครับ ถ้าเกิดภูมิมีงบประมาณพอนะครับ ที่จะไปซื้ออุปกรณ์มานะครับ ตอนนี้ภูมิก็ได้อุปกรณ์มาพร้อมกันนะอันนี้ก็เป็นตัวกันสั่นนะครับ ตัว gimbal นะครับ ตัว Ronin S นะครับ เป็น Ronin เอส ซี ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้รีวิวคลิปหน้า เพราะว่าค่อนข้างที่จะรีวิวยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าการใช้งานที่ภูมิไปใช้ก็ยังยังยังไม่ครบเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่สามารถพูดได้เต็มเต็มที่นะครับ เดี๋ยวลองขอเวลาไปใช้งานเขาก่อนนะครับ แล้วก็จะเอามารีวิวในการใช้งานจริงด้วยนะครับ ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ภูมิต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คอมเมนต์ถามได้ตลอดเลยนะครับแล้วภูมิจะมาตอบให้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อให้กำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ